สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ วันที่ 2 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าเป็นมีดทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็นมีดแคมป์หลังแอ่นนะครับ ความยาว 14 นิ้วครับ ความยาว 14 นิ้วครับ กว้าง 2 นิ้วครึ่งนะครับ กว้าง 2.5 ด้ามยาว 8 นิ้วนะครับ ด้ามเราจะทำเป็นหลุมให้นะครับ จับไม่ลื่นมือครับ ปลอกสแตนเลสใส่หมุดให้แล้วนะครับ มีกาดนะครับ สันหนา 6 มิล คมครับ เป็นประมาณนี้นะครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันนะครับ พกพาไปไร่ไปสวนท่องเที่ยวนะครับ สนใจและโทรมาได้เลยครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ความยาว 14 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้าง 2 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามยาว 8 นิ้วนะครับ สนใจโทรมาได้ครับ มีสินค้าพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ